สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนะครับผมเด่นนะครับ 76นะครับมากับ 3849 นะครับ 7 มา 76 ครับ 73 78 74 79 6 มา 63 ครับ 68 64 69หลักร้อยหวยลาวรวมนะครับวันอาทิตย์หลักร้อย5ครับ576นะครับผม573 578 574 579 563ครับ568 564 569นะครับ3ชุดนะครับเน้นไปที่76ครับ73แล้วก็78 576 573 578สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่4นะครับก็ขอให้โชคดี3ตัวแตกครับ